นี่คือภารกิจสุดบ้าระห่ำ คนปกติทั่วไปเขาไม่ทำ มุ่งหน้าสู่ป่าดิบชื้นสุดอันตรายของลุ่มน้ำอเมเซน แหล่งอาศัยของงูอนาคอนดากรวมไปถึงปลาปิรันย่าสุดดุร้าย ครั้งนี้เราจะร่วมผจญภัยไปกับคิมทาฮี เพื่อค้นหาเหล็กในแห่งลุ่มน้ำอเมเซน วันนี้เรามาอยู่ทางตอนเหนือของลุ่มน้ำอเมเซน ทางตอนใต้ตะวันตกเฉียงออกของรัฐยูทาห์อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โดยในครั้งนี้เราได้ร่วมเดินทางมากับคิมทาฮี พร้อมด้วยมักดมฮีผู้ช่วยของเขา ทั้งคู่มุ่งหน้าสู่ป่าชุ่มน้ำในแถบทามบ้านสนาม และเมื่อเดินทางมาถึงยังที่หมาย พวกเขาก็จัดแจงแต่งสิ่งแต่งของ ขนของลงเรือ เพื่อจะเดินทางไปตามหารังผึ้ง จากที่คิมทาฮีนั้นมาเจอตัวของมันบินลงไปในป่าแห่งนี้ พวกเขา แหวกป่าฝ่าดง เพื่อจะตามไปหารังผึ้งที่อยู่ในนั้น สำหรับเส้นทางนั้นก็ถือว่ายากลำบากพอดู คนปกติทั่วไปน่าจะไม่เดินทางมาอย่างแน่นอน ใช้เวลาไม่นานราว5 ชั่วโมง พวกเขาก็ข้ามมายังป่าชุ่มน้ำ พื้นที่ที่คิมทาฮีนั้นคาดว่าจะมีรังผึ้งอยู่ในนี้
เนี่ยเบิ่งช่องนี้ละ
หลังจากเดินทางมาไม่ไกลราว8 กิโลเมตร เรือก็ไม่สามารถที่จะพายเข้าไปได้อีกแล้ว พวกเขาจึงต้องลงจากเรือ แล้วก็เดินบุกป่าลุยน้ำเข้าไป การทำแบบนี้ค่อนข้างอันตรายมาก เพราะในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยงูอนาคอนดาก งูชนิดนี้มันจะเข้าเลื้อยรัดตัวคุณ จากนั้นก็จะใช้หางของมันแหย่ไปที่รูตูดของคุณ ทำให้คุณอ่อนระทวยไปทั้งตัว จากนั้นมันก็จะรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่มันจะสแต็กคุณเข้าไปทั้งตัว และหลังจากลุยน้ำอยู่ไม่นานราว3 ชั่วโมง พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับมิ้มรังใหญ่
โอ้น้ำใหญ่เด้อ
มาแต่ตัวแบบนี้คิมไทยบอกว่าจัดสดมันไปเลย พูดไม่ทันขาดคำ เขาก็ลูบใส่รังมิ้ม ก่อนที่เขาจะทำการหักงาไม้เพื่อดึงรังมิ้มลงมา และในตอนนี้มิ้มจำนวนหลายหมื่นหลายพันตัวก็ไปรุมตอดอยู่เต็มหน้าของคิมทาฮีแล้ว
จริงเด้อ
ในตอนนี้กลิ่นเหล็กในของมิ้มขิวกุบไปทั่วบริเวณ ดูจากวิธีการของคิมทาฮีแล้วคาดว่ามิมรังนี้จะต้องหมุนเอเล่อย่างแน่นอน เนื่องจากเขาไม่พกมีดพกหยังมาเลย การเอารังมิมก็ใช้การหักงาไม้ เป็นวิธีการที่ดิบเถื่อนไปอย่างมาก ใครที่บอกว่ามิมไม่มีเหล็กในไม่ตอด ก็ไปลองดูกัน รับรองว่าคุณจะได้เป็นระดับมือโปร และปากของคุณก็อาจจะปูไปด้วย และถ้าคิมทาฮีไม่มีหน้ากากป้องกัน ในตอนนี้ทั้งปากและตาของเขาจะต้องปูดโปไปแล้วอย่างแน่นอน เมื่อหักมาได้เขาก็ลากมันไปที่เลีย ได้มาทั้งรังอ่อนและก้อนหัวน้ำที่ใหญ่เติบ แบบนี้ก็ถือว่าพอได้สแต็กอยู่ หลังจากได้มิมไปแล้วพวกเขาก็ตามหารังผึ้ง หาอยู่ไม่นานราว5 ชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกับผึ้งรังใหญ่ ใหญ่กว่ามิมรังแรกมาหน่อยหนึ่ง
มือปืน
และเมื่อได้งวกเห็นรังผึ้งคิมทาฮีถึงกับร้องก้ากออกมาเลยทีเดียว เนื่องจากขนาดของมันนั้น ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามิม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคิมทาฮีก็ทำการจัดสดอีกเช่นเคย ผึ้งรังนี้ไม่ต้องใช้ควัน เขาลูบแม่มันออกอย่างง่ายดาย เผยเห็นรังอ่อนที่เลี้ยงอุยหุยเป็นตะสแตกยิ่งนัก แต่เสียดายที่รังของมันนั้น ใหญ่กว่ามิมหน่อยหนึ่ง ทาฮีบรรจงใช้มีดของเขา ปาดเอาผึ้งมาทั้งรังในทีเดียว แม้จะไม่ใช้ควันแต่ผึ้งรังนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ตอดเขาเลย ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร แต่รังผึ้งนั้นก็ถือว่างามมาก เมื่อได้ผึ้งมาแล้วเขาก็ทำการนำไปใส่ถุง ก็จะมุ่งหน้าเดินทางกลับออกจากป่าแห่งนี้ การเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ก็ถือว่ามีความอันตราย เพราะในน้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยปลาปิรันย่า ปลาที่ดุร้าย มันอาจจะกัดหำของคุณได้ง่ายๆถ้าคุณไม่ระมัดระวัง หลังจากใช้เวลาไม่นาน ราว 6 ชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็ออกมาจากป่าได้สำเร็จ คิมทาฮีนั้นถึงกับหน้าเหลียงออยหอย และนี่ก็คือผลงานที่พวกเขาได้มา มิมรังใหญ่และผึ้งรังใหญ่กว่ามิมหน่อยหนึ่ง และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคกของเราในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละ2 ครั้งให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดี